สี่ สมุนไพรที่ทำให้ผิวขาวไวแบบติดสปีดไปรู้จักกันครับ สวัสดีครับ ถ้าหากคุณกำลังมองหาสมุนไพรที่ห่างไกลสารเคมี และทำให้คุณขาวได้แบบทันใจแล้วล่ะก็ขอแนะนำสี่สมุนไพรนี้ครับ ช่วยได้ หนึ่งครับ มะขาม มะขามนั้นมีวิตามินซีที่สูงมาก และมีกรดเปรี้ยวอ่อน ซึ่งสามารถช่วยทำให้คุณผิวขาวกระจ่างใสได้ โดยที่ไม่ต้องออกแรงขัดอะไรมาก และใช้เป็นประจำจะทำให้ขาวทั่วทั้งตัวกันเลยทีเดียวครับ สองครับ ใบบัวบก ใบบัวบกนั้นมีวิธีการใช้งานที่ยุ่งยากขึ้นมาสักหน่อยหนึ่ง แต่ว่ามีประโยชน์มากในการทำให้คุณนั้นผิวขาวกระจ่างใส และสามารถช่วยกำจัดริ้วรอยส่วนเกินได้อีกด้วย เพียงแค่ขัดตัวพอกหน้า หรือสครับแบบเบาๆ ก็สามารถทำให้ผิวคุณนั้นขาวกระจ่างใสได้แบบสบายๆ สาม ธนาคาร ธนาคารนั้นสามารถช่วยให้ผิวขาวกระจ่างใสได้แบบง่ายครับ แบบสาวพม่าเพียงแค่คุณนำมาสครับขัดตัวหรือนำมาพอกตัวเวลาอาบน้ำและล้างออก หรือนำมาใช้พอกตัวเวลานอนก็ได้นะครับ จะทำให้ผิวขาวกระจ่างใสมากยิ่งขึ้นครับ และอันดับสุดท้ายครับ ขมิ้น ขมิ้นนั้นสามารถช่วยทำให้ผิวขาวได้แบบสบายๆ เพราะมีสารต่อต้านแบคทีเรียเป็นอย่างมาก และสามารถช่วยทำให้ผิวกายของคุณนั้นเรียบเนียน และแก้ปัญหาเรื่องริ้วรอย จุดหมองคล้ำ และรอยด่างดำครับ ฝากกดติดตามผลงานที่ต่อไปด้วยนะ